โอ้ยเนาะสั่งมาหยังกระดักกระเดือกกล้องห้าล้านนี่ลูกค้าลูกค้าจะแม่นถามหามาเบิ่งมาเบิ่งเต็มเซลล์อยู่
A jolt and then you'll die.
สวัสดีจ้า วันนี้พบกับพี่หนูเนยอีกแล้วนะคะที่ เจ พี ที ซี เคียวเทคค่ะ วันนี้พี่หนูเนยจะมาแนะนำกล้องสี่ตัวห้าล้าน Hikvision ค่ะจ้าเอ๋นี่เลยจ้า ชุดสี่ตัวกล้องห้าล้านนะคะ Hikvision ค่ะ ในชุดสี่ตัวก็จะมีเครื่องบันทึกให้นะคะ แล้วก็จะมีกล้องให้สี่ตัวนะคะ เป็นกล้องห้าล้านพิกเซลนะคะ ภาพคมชัดอยู่ที่ห้าล้านคมลึกคมคมกระดักกระเดือกคมอีหลอคมจนในแนมหอดลูกผมขนแนมหอด อันเสือเลยค่ะ คมชัดมากรุ่นนี้อยากจะบอกว่าขอแนะนำเลยขายดีที่สุดของร้าน เจ พี ซี เคียวเทคของเราเลยนะคะ ตัวนี้ส่วนมากลูกค้าก็จะติดเป็นสี่ตัวนะคะ ในเซตสี่ตัวถ้าลูกค้าไม่อยากได้เป็นกล้องทรงกระบอกนะคะ พี่หนูเนยก็จะแนะนำเป็นกล้องโดมให้นะคะ เราในสี่ตัวก็จะมีอ่ะกล้องทรงกระบอกให้สามแล้วก็กล้องโดมให้หนึ่งนะคะ ถ้าอยากได้เป็นเซตนี้ก็ได้นะคะ พี่หนูเนยก็ก็จะจัดให้นะ สามารถค้ากล้องได้ค่ะ ในเซตสี่ตัวนี้พี่เนยกับซิมีอ่าฮาร์ดดิสก์ให้หนึ่งเทนะคะ power supply ให้นะคะสิบแอมป์นะคะ แล้วก็สิมีสายให้หนึ่งร้อยเมตรนะคะ พร้อมกับตู้ตู้เล็กนะคะ อันเก็บเครื่องบันทึกไว้ให้พร้อมนำเลยนะคะ กล้องตัวนี้นะคะ เหมาะติดสำหรับภายนอกและภายในบ้านค่ะ อ่ามาตรฐานของตัวกล้องนะคะอยู่ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด ค่ะ กันน้ำได้ละเอียดยิบเลยค่ะ ภาพคมชัดแห้งนะคะ อยากจะรู้ว่าภาพคมชัดแบบไหนคะ ดูตามภาพตัวอย่างเลยค่ะ อ่าที่ลูกค้าติดไปนะคะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าถ้าลูกค้าคนใดสนใจ อยากติดกล่องน้ำพีเนยนะคะ ในในชุดเซ็ตอ่ากล้องห้าล้านสี่ตัวนะคะ โทรมาตอนนี้เวลานี้นะคะ พี่เนยก็จะมีของแถมให้เหมือนเดิมค่ะเสร็จของแถมสิเป็นอีหยังนี่พี่เนยบ่ขอบ่ขอบอกนะคะ ขอหุบไปก่อนเนาะค่ะถ้าแมนข้อไพ่ข้อมาเนี่ยตอนนี้นะคะ เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ พี่เนยก็สิแถมให้ทันทีเลย แต่ว่าพี่เนยบ่ขอบอกนะคะ ของแถมภายในร้านมีเยอะมาก อาจจะเป็นเสื้อที่พี่เนยใส่ก็ได้ค่ะ จะเป็นเสื้อ Hikvision รุ่นนี้นะคะ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่พี่เนยใส่นะคะ อ่าถ้าลูกค้าคนไหนสนใจพี่เนยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่เนยด้วยนะคะ ไม่งั้นก็เข้าไปที่เพจ เจ พี ที ซี แอล Tech ของเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่เนยไม่อยากบอกอย่างไรเพราะว่าง่วงนอนแห้งอากาศก็ครึมๆเนาะก็เหงาหุบอันไอเนี่ยเพิ่นกับบ่อยู่สิขอตัวไปนอนก่อนเด้อค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ